มาอยู่ที่ตู้เดิมเลยครับ
อีกแล้วเหรอ
โอ้โฮ
อาจจะไม่ใช่ตู้เดิมแต่เป็นตู้ประเภทเดิมแล้วกันและหยุดแล้วฮะ
ตู้นี้อีกแล้ว นั่นไง
มี1ขวดไหลลงมาและมีเหมือนจะเป็นน้ำผลไม้แหละอยู่ข้างล่างติดอยู่2ขวดคำถามคือจากการกดครั้งนี้ที่ขวดน้ำกำลังไหลลงมาเนี่ยจะทำให้ได้น้ำกี่ขวดไม่ได้เลยสักขวดได้แค่ขวดเดียวหรือได้หมดเลย
อ๋อ
ยากจังเลยอ่ะ
เนาะยากเนาะ
มันก็มีโอกาสจะได้ทั้งหมดนะคะแต่ถ้าเกิดมันหล่นผิดองศามันก็อาจจะไม่ได้ก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดมันติดกันขนาดนั้นแล้วถ้ามันมีความแน่นมากพอมันก็
อืม
ฮะ
เลยไม่ได้
มันอาจจะไม่หล่นสักขวดเลยก็ได้นะเออ
ใช่คิดเหมือนกันว่าอาจจะไม่หล่นสักขวดเลยก็ได้นะจริงๆไอ้ตอบขวดเดียวอะรู้สึกว่าไม่น่าใช่ตัด
เออมันอาจขัดๆกันไง
choice ขวดเดียวไปก่อนเลย
อ่าฮะ
นี่เขามีหลักการ
มันควรจะไม่ได้สักขวดหรือได้ทั้งหมดแต่ว่าถ้าเป็นคนโลภอย่างเราแล้วก็น่าจะได้ทั้งหมด ใช่เรานับจากนิสัยตัวเองก็ได้อะได้ทั้งหมดค่ะตอบข้อ3
<laughs>
คิดว่าน่าจะได้ทั้งหมดคุณซิก้าคุณมี2ตัวช่วยใช้ได้ถ้าต้องการหรือจะเก็บไว้ใช้ในข้อต่อๆไปก็ได้และยืนยันกับผมว่ากดครั้งนี้ได้กี่ขวดครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวซิก้าเอาไปใช้ในตอนที่แบบว่ามันดูท่าทางจะแพ้แล้วแล้วแบบพี่อาร์คจะต้อง twerk ให้ได้
โอ้โฮเป้าหมายเขาแน่วแน่มากเลยอะ
ซิก้าทำเพื่อโมงแงนและแพลงต้อนทุกคนเพื่อที่จะได้เห็นพี่อาร์ค twerk
วอร์มรอแล้ว
อยู่ด้วยกันก่อนพี่อาร์คอยู่ด้วยกันก่อนคุณซิก้ายืนยันว่าตอบข้อ
ข้อ3ค่ะ
ไปดูเฉลยดีกว่าครับว่าได้เท่าไหร่ครับเฉลยมาครับ ดูซิว่าได้หรือไม่ได้นะฮะข้อนี้ และ น้ำหล่นลงมาปุ๊บ
เฮ้ย
นั่นไง
เรียบร้อย
นั่นไง
เฮ้ย
ไม่ได้โอ้โฮ
ไม่ได้อะ
ติดค้างอยู่อย่างนี้ทุกสิ่งที่ทำมาสูญเปล่า
เออ ใจรับไม่ได้อะ โอ้ my god ทำไมใส่รับไม่ได้อะโอ้เฮือเฮือ
มันไม่ได้มันไม่ใช
ได้อะ
่
เห็นไหมไม่เชื่อพี่พี่ก็อุตส่าห์จะช่วยแล้วว่าเออมันน่าจะไม่ลงสักขวดเลย
เนี่ย
ให้ทุกคนรู้ไว้นะคะว่าถ้าเกิดเราโลภมากเราจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ
เนี่ย
<laughs>